ขอโชคพญานาคยังไงให้สมหวัง หลายคนมีความเชื่อในองค์พญานาค ไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมา หรือพญานาคตามวัดต่างๆ แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนขอแล้วได้ผล บางคนกลับเงียบ วันนี้เราจะมาบอกวิธีขอโชคจากพญานาคให้สมหวังไวและตรงจุดมากที่สุด ข้อแรก ตั้งจิตให้เคารพ ไม่ใช่แค่ขอหวังรวย ก่อนขอพรต้องมีจิตที่เคารพจริง ไม่ใช่แค่มาหวังเลขเด็ด การกราบไหว้พญานาคควรทำด้วยใจที่สงบ ตั้งมั่นและซื่อสัตย์ เพราะท่านคือผู้ดูแลธรรมะและผู้อุปถัมภ์คนดี ถ้าใจอย่างโลภไม่ศรัทธาจริง ขอเท่าไหร่ก็มักไม่สมหวัง ข้อ สอง เลือกวันและเวลาที่เหมาะสม วันที่แนะนำคือวันพระ หรือขึ้น สิบห้า ค่ำ เวลาที่เหมาะคือช่วงเช้ามืดก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หรือก่อนนอนในคืนสงบสงบ สถานที่ขอพรอาจเป็นวัดที่มีพญานาคประจำ หรือจะตั้งจิตที่บ้านก็ได้ ข้อ สาม ของไหว้ที่ควรมี ของไหว้พญานาคยอดนิยมได้แก่ ดอกไม้เก้าดอก ธูปเก้าดอก พานใบตอง ผลไม้เช่น กล้วย มะพร้าว น้ำเปล่าสะอาดหนึ่งแก้ว และถ้ามีบายศรีพญานาคก็ถือเป็นมงคลอย่างมาก ข้อ สี่ คำกล่าวขอโชคให้ใช้ภาษาง่าย ใจจริง และชัดเจน ไม่ต้องท่องอะไรยากๆ ให้พูดด้วยใจตรงๆ เช่น ลูกชื่อ เกิดวันที่ ขอถวายเครื่องสักการะนี้แด่องค์พญานาค ขอให้ลูกมีโชคมีลาภ ได้เงินก้อน ภายใน หากลูกสมหวัง จะถวาย แก้บนด้วย ใจศรัทธา อย่าลืมระบุสิ่งที่ขอและวันเวลาให้ชัดเจน รวมถึงสิ่งที่จะทำเพื่อแก้บนอย่างจริงใจ ข้อ ห้า หลังขอพรต้องตั้งใจทำงานจริง พญานาคจะช่วยหนุนคนที่มีความพยายาม ไม่ใช่แค่รอแต่โชค ดังนั้น หลังจากขอแล้วต้องขยัน ทำดี พูดดี เก็บเงินดี และรู้จักแบ่งปัน โชคถึงจะมาแบบไม่คาดฝัน ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย มีโชคใหญ่จากพญานาค ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ทุกข์ เจอแต่คนดี เงินทอง ความสุข และโอกาสดีๆในชีวิต ขอให้ทุกคำขอเป็นจริงโดยเร็วครับ